ชมรถ แปด นาทีกับน้องแป้งนะคะ วันนี้มีตัวของ Isuzu X Series ทรง สี่ ประตูตัวเตี้ยตัวนี้มาแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่ต้องการรถยกสูงนะคะ วันนี้น้องมีตัวเตี้ยที่ผ่านศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิศวกรวิศวกรก็คำนวณให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะพี่ และที่สำคัญบอกเลยว่าซื้อตัวนี้ไปจบเลยนะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มพี่ ตัวนี้มาจากศูนย์โรงงานเลยนะคะ ชุดแต่งของตัว X Series เลย และที่สำคัญตัวนี้เลขไมล์ใช้งานน้อยมาก ได้รถปีใหม่มากนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะไฟแนนซ์นะ เลือกรถปีใหม่ดอกเบี้ยถูกลงแน่นอนค่ะพี่ แต่ว่าตัวนี้มีรับประกันศูนย์ให้ลูกค้าสูงสุด สาม ปี สามหมื่น กิโลเลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมออปชั่นคร่าวๆกันของน้อง Isuzu D-Max X Series คันนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวของ Toyota Revo Z Edition สอง คันมาให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นรถแบรนด์หลัก สอง รุ่นเลยนะพี่ จะเอาซ้ายก็ดีขวาก็ดีนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักซื้อง่ายขายคล่องราคาไม่ตกอะไรหาง่ายแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถแบรนด์หลักอยู่นะพี่น้องมีตัวนี้มาแนะนำเลยนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตัวนี้แบบกระจังหน้าของโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ชุดแต่งของตัว X Series เลย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light สวยๆ ไฟระบอกให้ลูกค้า หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีสติกกงสติกเกอร์ติดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยของตัว X Series เลยนะคะ มีทั้งสองข้างเลยนะ นี่ มาทั้งสองข้างเลยค่ะ ตัวนี้แต่งสเกิร์ตสีดำ เอ้ย แต่งสเกิร์ตสีแดงตัดตัวสีรถตัวรถสีขาวให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้แต่แต่งแถบสีแดงให้นะคะ ตัวนี้ นี่สวยๆเลย กระจกมองข้างตัวสีดำนะ แต่กับตัวสีขาวของตัวรถนะพี่นะ คิ้วกันสาดตัวนี้ติดมาจากศูนย์โรงงานให้ใหม่ๆสวยๆเลยนะพี่ ด้านในของเราก็เป็นชุดแต่งของ X Series นะคะ ตัวนี้นะ นี่ และที่สำคัญ กระบะไลเนอร์ตัวนี้มาแบบใหม่ๆสวยๆเลยพี่ นี่ ตัวนี้แม็กอลอยนะคะ ที่มาจากศูนย์โรงงานเลยนะพี่ ยางใหม่ปีใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ไฟท้ายของโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้มีแต่งสเกิร์ตด้านหลังให้ลูกค้าด้วย สเกิร์ตมาแบบสีดำแถบสีแดงตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราแบรนด์ของ Isuzu นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นของมัน X Series นั่นเองนะคะ ตัวนี้แถบติดมาจากศูนย์โรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวชุดแต่งของตัว X Series นะจ๊ะพี่นะ ด้านหลังเปิดแคปเปิดหลังได้ปกติเลยนะคะ ด้านหลังของเรา น็อตเดิมเดิมทุกอย่างนะคะ พี่กระบะไลเนอร์แบบใหม่ๆ เหมือนยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะอ่ะตัวนี้มีจอมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ด้านหลังของเราก็คือติดกล้องถอยมาจากศูนย์โรงงานนะคะพี่ด้านในของเราก็จะเป็นแบบพวงมาลัย multifunction จอ touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็เสียบสายอ่า iOS ได้ปกติเลยนะคะ นี่สำหรับตัวของ Isuzu X Series คันนี้นะคะ ออกห้างโอ้โหออกห้างอีกไม่กี่บาทก็ถึง เก้าแสนนะพี่นะ แต่ว่าวันนี้มาซื้อของแป้งนำแบงค์สิบมาอีกหนึ่งแบงค์นะพี่ รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท ตัวนี้เหลือราคาเพียง หกแสนกว่าบาทค่ะพี่ ได้ตัว Isuzu X Series คันนี้ไปใช้งานเลย และที่สำคัญเลขไมล์ใช้งานน้อยมาก รับประกันศูนย์ให้สูงสุด สาม ปี สามหมื่น โลเลยนะคะสำหรับตัวของ Isuzu D-Max คันนี้นะจ๊ะพี่นะ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันของเรา นี่ไง สำหรับตัวของ Toyota นะพี่สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ อยากได้แบบไว้บรรทุกคงบรรทุกของหน่อยนะพี่ นี่เลย น้องจัดตัวนี้มาให้ลูกค้าชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวของ Toyota Revo Z Edition นะคะ ตัวนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันเลยนะ รถปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าจะถูกกว่าตัวของ X Series มาประมาณแสนหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้เหลือราคาเพียง ห้าแสน กว่าบาทเองนะคะ ห้าแสนกว่าบาทนะพี่นะ ได้ตัวของ Toyota Revo Z Edition สำหรับใครที่เน้นใช้งานนะพี่นะ นี่ ตัวนี้ก็จัดทรงโรงแม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะพี่สำหรับใครที่แบบว่า โอ้โห ถ้าพี่ซื้อ Toyota ไปพี่เห็นข่าวแบบมันลื่นนะ เพราะว่าล้อแบบมันอยู่ในซุ้มล้อ มันไม่มีน้ำแบบหมุนออกอะไรเงี้ยพี่ นี่เลยน้องใส่แม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว น้ำก็คือออกด้านนอกเลยนะคะ กระจังหน้าของโฉมปี สองพันยี่สิบสอง พี่ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้แม็กสีทองนะคะพี่นะ แม็กทองนะ นี่ ตัวรถสีขาวค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ไฟเลี้ยวติดมากับมากับกระจกมองข้างนะคะ ตัวสีดำตัดตัวสีขาวรถนะคะ ด้านในของเราก็เป็นจอของทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ กระบะ liner ตัวนี้มาจากศูนย์โรงงานให้นะคะ นี่ สำหรับตัวของ Toyota Revo Z Edition คันนี้นะคะ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราอาจจะไม่มีกล้องถอยให้นะคะ มีแต่จอทัชสกรีนให้ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะจ๊ะพี่นะ แต่ว่าราคาดีมากเลย เหลือราคาเพียง ห้าแสนกว่าบาท ถ้าลูกค้าซื้อผ่อนงวดผ่อนไม่ถึงหมื่นเลยนะพี่ ได้ตัวสี่ประตูปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ไปใช้งานเลยนะ และที่สำคัญเลขไมล์ใช้งานเพียง สามหมื่น กว่ากิโลพี่ ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าคนไหนไม่มีเครดิต อาจจะต้องได้ใช้เงินดาวน์ด้วยนิดนึงนะพี่นะสำหรับตัวของ Toyota Revo Z Edition คันนี้นะ นี่ และที่สำคัญนะคะพี่เป็นทรงรถสี่ประตู เอ้ยเป็นทรงรถกระบะสี่ประตูนะคะ ตัวนี้นะบรรทุกของได้ปกติเลยนะพี่ มีรับประกันให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับมาแน่นอน แล้วก็มีรับประกันศูนย์ให้ลูกค้าเหมือนเดิม สาม ปี สามหมื่น โลเลยนะคะสำหรับตัวของ Toyota Revo Z Edition คันนี้นะพี่ หรือว่าถ้าคนไหนสนใจนะพี่ฝากเคาะใจเคาะจอหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้น้องแป้งนะ วันนี้น้องจะติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าหนึ่งชุดนะคะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีคิ้วกันสาดมาแต่ว่าใส่แม็กให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้แบบนี้นะพี่สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวน้องดูเงื่อนไขพิเศษให้ หรือว่าถ้าคนไหนแบบยังไม่ออกช่วงนี้ แต่ว่ามีญาติที่จะมาออกอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็จะมีค่านำพาให้ลูกค้าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะนี่ได้ทั้ง สอง ตัว สอง รุ่น สอง แบบให้ลูกค้าชมเลยนะ ถ้าเป็นตัวของ X Series ก็เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ค่ะพี่ประหยัดน้ำมัน เป็นทรงจากทรงหล่ออยู่แล้วทรงวัยรุ่นนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบเน้นนั่งสบายขนคงขนของอยู่ก็มองหา Toyota Revo ได้เลย ประหยัดน้ำมันเหมือนกันเลยนะคะและที่สำคัญเป็นรถแบรนด์หลักด้วยนะคะสองคันนี้เป็นรถแบรนด์หลักของประเทศไทยด้วยนะคะพี่นะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ ซ่อมศูนย์บริการก็คือทั่วประเทศแล้วก็อะไหล่หาง่ายง่ายนะคะพี่นะ นี่เลยสำหรับ สอง ตัวนี้เลยนะคะสำหรับตัวของ Toyota Revo Z Edition แล้วก็ Isuzu D-Max X Series คันนี้นะพี่อ่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะพี่สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะว่าอาชีพประมาณนี้ออกรถได้ไหมเครดิตประมาณนี้ออกรถได้ไหมหรือว่าถ้าสมมติว่าพี่ไม่มีเครดิตต้องใช้เงินดาวน์ประมาณเท่าไหร่นะพี่หรือว่าถ้าสมมติว่าพี่ติดเครดิตพี่ออกรถได้ไหมหรือว่ามีคนซื้อแทนออกรถได้ไหมประมาณนี้ค่ะพี่สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเงื่อนไขกับน้องแป้งได้เลยนะคะหรือถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่ไม่สะดวกตอบแชทนะพี่สามารถโทรเบอร์ตรงได้เลย มาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด นะคะหรือว่าแอดมาที่แอดเลขเก้าสามตัว G ตัวหนึ่งได้เลย หรือว่าแอดเก้าเก้าเก้า G ได้เลยค่ะ วันนี้น้องแป้งอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะ ถ้าสนใจ สอง คันนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาที่น้องแจ้งได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ